สวัสดีค่ะ วันนี้เรากินข้าวเย็นกันที่ร้านกินปลา อืม นั่งอ้วน ฟีฟ่า
สวัสดีค่ะ
ฟีเนอร์โน่กินอะไรครับ
สวัสดีครับ ข้าวผัด
<laughs> อันนี้ลาบปลาไม่ใส่พริกของน้องฟีฟ่า อันนี้ปลากดลวกจิ้ม
ข้าว
ก็จะมีน้ำจิ้มคู่กัน อันนี้ชูชีปลา แล้วก็นี้ผัดชาปลา วันนี้จะมีแต่เมนูปลาปลาทั้งนั้นเลย กินไม่หวั่น <laughs> เรานั่งห่างจากใครเลย ตอนเนี้ย ไม่มีใครนั่งกับเรา ดูรอบๆ
ถ่ายแล้วก็ไปลง YouTube ได้เลยนะแม่
เราเลือกที่นั่งห่างจากผู้คนเลย โอเค กินข้าวได้รีบเข้าบ้าน
พ่อ
พรุ่งนี้ต้องไปทำบุญให้พ่อกับแม่อีก
ข้าว
ใจเย็นนะพ่อกำลังส่งงานแป๊บ
โอเคครับ บ๊ายบาย